ไข่เจียวจ้า ไข่เจียว ทอดไข่เจียว ฟังข่าวด้วยพี่น้อง ป้าโมนาทำไข่เจียว วันนี้จะกินข้าวกับน้ำพริก ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วนะคะ จะบ่าย 4 โมงแล้ว มื้อเย็นคงไม่กินหรือเปล่า มันหิวอ่ะ มันหิวก็เลยต้องกินอ่ะ เดี๋ยวทำอะไรง่ายๆให้ลุงกิน ผัดไข่ใส่มาม่าให้ลุงกิน เมียกินข้าวไข่เจียว กินไข่เจียว2 วันแล้วนะ เมื่อวานก็ไข่เจียว เมื่อวานก็ไข่เจียว โอ้ย เสียวโทรศัพท์หล่นนะพี่น้อง นั่นน่ะมันจะหล่น มันหนักไปข้างหน้านี่ดัดมันเลย ไข่เจียวร้อนๆเบาไฟหน่อยนะคะ ปิดไฟเลยพอแล้วนะคะ ปิดไฟแล้ว ต่อไปป้าโมนาก็จะมานั่งกินข้าวตรงนี้นะคะ สักหน่อย สักหน่อย ข้าวร้อนๆ เพิ่งออกจากเตา สวัสดีค่ะ ตั้งท่าจะกินตั้งแต่เมื่อวาน ผัก ผลสุดท้ายได้ผัดเห็ด ผัดเห็ดสีเหลือง เห็ดใส่ โมนาไม่ได้กินอะไรแบบอะไรนะ ผัดเห็ดสีเหลืองที่เราไปหามาเนาะ ใส่เกลือใส่พริกไทย แล้วก็มานั่งกินกับข้าว แล้วก็มีปลาส้มที่ทอดเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้จะเป็นมื้อเที่ยง แต่มื้อเที่ยงโมนากิน 4 โมงเย็นละ โมนาคง มื้อเย็นคงจะน้อยลง อันนี้เป็นพริกก็พริกโมนาทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เพราะว่าโมนาตั้งใจจะกินผักเสี้ยนดอง อันนี้เป็นผักเสี้ยนดองกระปุกนะคะ เมื่อวานชิมไปหน่อยหนึ่งแล้วผักเสี้ยนคือเปรี้ยวมากแล้วนะคะ ถ้าเรากินไม่หมดเราก็ปิดไว้อีกนะคะ น้ำจงเหลง เพราะว่ากินเผ็ดไม่เก่งอะนะ นะคะ วันนี้โมนาขออนุญาตกินมืออีกเนาะ โมนาชอบกินกับมือนะคะ ช้อนก็เตรียมมาแล้วแหละ แต่โมนาว่ากินน้ำพริกผักกินกับมือมันอร่อยนะคะ โมนาว่าอันนี้มันใส่กระปุกมันก็จะโอเคเนาะ ใส่กระบะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหนนะคลิปวิดีโอเนี่ย เพราะว่า memory เต็ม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 นะคะ รูปเก่าก็ไม่มีเวลาลบ นี่นะคะ มาเลย มีข้าวไข่เจียว เพิ่งทำเมื่อกี้ ข้าวก็เป็นข้าวเย็นเมื่อวาน หุงเมื่อวาน ว้าว ร้อน เพิ่งออกจาก ถ้าเป็นลุงอยู่ ลุงก็จะบอกว่า ก็ข้าว ก็ไข่เจียวมันเพิ่งออกมาจากเตา มันก็ร้อนสิ ลุงแกชอบแซวแบบนี้นะคะ บ้านนอกบ้านนอก <laughs> อร่อยพี่น้อง ไม่เผ็ด <laughs> เพราะว่าส่วนมากจะเป็นน้ำปลาร้ากับโมนาใส่พริกป่น พริกป่นครึ่งช้อนอันนี้นะคะ แล้วโมนาก็ใส่น้ำปลาร้า แล้วโมนาก็ไปเติมน้ำอุ่นนะคะ แค่นั้น ถ้าโมนาอยากเติมเปรี้ยว ขออภัยพูดไปพูดไปกินไป ถ้าโมนาอยากเติมเปรี้ยวโมนาก็จะไปเก็บมะเขือเทศมาใส่ ช่วงนี้มะเขือเทศมี แต่วันนี้หิวแล้ว ผักเสี้ยนดอง มานะจ้า อร่อย กินด้วยกัน อร่อย โมนาขอปิดตัวดูดฝุ่นแป๊บนึง ตัวดูดฝุ่นเสียงดังเนาะ ช่วงนี้โมนายังไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ทำงานอีกทีก็วันที่ 11 แต่วันที่ 8 โมนาจะไปทำของเรียนรอบสาย เพราะว่าเนาะ แล้วก็วันที่ 11 ไปทำของเรียนรอบเช้า เริ่มทำ แต่วันที่ 12 13 ก็หยุดอีก เพราะว่าลุงผ่าตัด ลุงผ่าตัดหัวไหล่ โมนาขอที่ทำงานหยุด 2 วัน แต่โมนาแจ้งเขาตั้งแต่ก่อนที่โมนาจะปิดเทอมแล้ว โมนาเป็นคนที่ว่าเวลาโมนาจะหยุดจริงๆ โมนาจะแจ้งล่วงหน้าแบบนี้เลย ก็คือขอเขาอะ ขอหยุดล่วงหน้านะคะ เพราะว่าแท้จริงอะมันก็ไม่ค่อยโอเค เพราะว่าเราเพิ่งทำงาน แต่โมนาเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดบ่อย หัวหน้าเขาก็โอเคสำหรับโมนานะคะ โมนาจะขับรถไปส่งลุงนะคะ ไปส่งลุง แล้วก็ลุงผ่าตัด 5 ชั่วโมง แล้วโมนาค่อยขับรถไปรับ โมนาขับรถกลับบ้าน แล้วโมนาก็ค่อยไปรับแกอีกทีหนึ่ง แท้จริงมันก็มีแท็กซี่แหละ แท็กซี่ไปรับไปส่งอะนะ แต่โมนาอยากอยู่กับแกทุกสถานการณ์นะคะ ไม่อยากพูด <laughs> พอพูดแล้วเป็นแบบนี้นะ อะไรก็ได้นิดๆหน่อยๆ ขอให้เราอยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์ ไม่เป็นไรนะคะ กินแค่หมดข้าวนะทุกคน กินแค่หมดข้าว แค่นี้แหละ กินแค่พอหายหิว อร่อยจริง อร่อยจริง